สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๋วหทัยรัตน์สุวรรณมิสลานะคะ อาชีพ UX UI อะค่ะ ต้องอธิบาย UX ก่อนละกัน UX อะค่ะ คือ User Experience เป็นคนที่ ออกแบบประสบการณ์ ของผู้ใช้ ออกแบบให้ผู้ใช้เขาสามารถใช้งานได้สะดวก ใช้งานง่าย ไม่ต้องคิดเยอะ เวลาทำอะไรสักอย่างอะค่ะ บนบนแอปพลิเคชันหรือว่าบนเว็บไซต์เนี่ยทำให้เขาสามารถ flow ไปได้โดยที่เขาไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ส่วน UI เนี่ยก็คือ User Interface เนาะ User Interface นะก็คือเป็นส่วนของการออกแบบหน้าตาให้ผู้ใช้งาน ให้สวยงามออกมาน่าดึงดูด แล้วก็ทำให้ผู้ใช้อยากใช้งานแอปพลิเคชันของเรา หรือว่าเว็บไซต์ของเรา
ในส่วนของวิชาเอก Interactive Application นะคะ จะทำการเรียนการสอนกันทั้งหมด สี่ ปีนะคะ ในส่วนของชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยทางหลักสูตรนะคะ ก็จะมีการปรับพื้นฐานให้นะคะ ทั้งด้านการออกแบบแล้วก็ด้าน programming ค่ะ ในส่วนของชั้นปีที่สองนะคะ นักศึกษาก็จะมีการเจาะจงไปในเรื่องของวิชาเอกมากขึ้นนะคะ ก็คือจะเรียนเรื่องของการออกแบบ เว็บไซต์นะคะ ออกแบบแอปพลิเคชันนะคะ ออกแบบ UX UI นะคะ แล้วก็เรียนเรื่องของ programming ถัดมานะคะ ในชั้นปีที่สามนะคะ ความเป็น programming ค่อนข้างยากขึ้นนะคะ แล้วเด็กเนี่ยก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ Interactive ด้วยนะคะ ปีที่สี่นะคะ เราจะวัดผลโดยการให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำงานจริงนะคะ เป็นชิ้นงานโปรเจกต์ โดยการนำความรู้ที่ได้เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่ง ปีสอง แล้วก็ปีสามเนี่ยมาบูรณาการร่วมกันในส่วนของด้านออกแบบ แล้วก็ด้านโปรแกรมค่ะ หัวใจสำคัญนะคะของการที่จบไปแล้วเนี่ยเราจะเป็น UX/UI Designer นะคะ โดยเบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าเราจะออกแบบอะไรก็แล้วแต่ออกแบบเว็บไซต์ ออกแบบ mobile application ออกแบบ Interactive นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องเกิดความ friendly กับผู้ใช้นะคะ ก็คือใช้งานง่าย แต่ว่าใช้งานง่ายอย่างเดียวไม่ได้ สิ่งที่ภาพที่ออกมาก็คือว่าต้องสวยนะคะ ความสวยนี่ก็คือ ยู ไอ นะคะ สวยสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ สวยก็ต้องสื่อสารได้ด้วยอะค่ะ ก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจะรวมกันทั้ง UX UI แล้วก็การสื่อสารนะคะ